สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้กวางจะมาแนะนำซีรีส์เรื่อง Club Friday The Series 13 Love and Belief ตอนทะเบียนสมรสทางช่องวัน 31 ผลงานจากค่าย change 2561 นำแสดงโดยแพนเค้ก เขมนิจ ชาคริต แย้มนาม ท็อป จรณ และโม อมีนา เป็นเรื่องราวของความแตกต่างระหว่างความเชื่อในทะเบียนสมรสของผู้หญิงสองคน แอนนาผู้หญิงคนแรก แต่งงานจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ มีความสุขกับความรัก จนวันที่น้องสาวของสามีโพสต์ข้อความลงโซเชียลมีเดียว่า วันนี้พี่ชายจะแต่งงาน ซึ่งพี่ชายคนเดียวของเธอก็คือหมอภูพิง สามีของแอนนา จนเมื่อความจริงเปิดเผยว่าทุกคนในบ้านของสามี ต่างรู้เห็นเป็นใจในการที่สามีของแอนนาจะไปแต่งงานกับผู้หญิงอีกคน โดยที่แม่ของเขาให้เหตุผลว่า จะไปกลัวอะไรในเมื่อเขาจดทะเบียนสมรสกับเราคนเดียว ไม่รู้ว่าจะพอด้วยความเชื่อในสิ่งนี้ หรือการพยายามหาเหตุผลที่จะเดินหน้าต่อ ทำให้ไม่ว่าจะโดนทำร้ายหัวใจหนักหนาแค่ไหน แอนนาก็ยังยึดทะเบียนสมรสไว้ เหมือนเป็นที่ยึดเหนี่ยวหัวใจ ในวันที่แอนนาตั้งคำถามกับผู้หญิงอีกคนว่า ไม่มีทะเบียนสมรส เป็นแค่เมียน้อย มีความสุขอยู่ได้ยังไง คำตอบที่แอนนาได้กลับมาคือ และคนที่มีทะเบียนสมรสอย่างเดียว มีความสุขได้จริงหรือ และผู้หญิงคนที่สองเป็นเพื่อนข้างห้องในคอนโดเดียวกับแอนนา ชื่อว่ารุ้ง รุ้งแต่งงานจดทะเบียนสมรสก็จริง แต่ไม่เคยมีโอกาสได้ไปแสดงตัวกับครอบครัวของก้ารบ จนมารู้ความจริงทีหลังว่า สามีปกปิดความจริงที่ยังคงใช้ชีวิตกับภรรยาเก่าอยู่ในบ้านของเขา เมื่อนุชภรรยาเก่าของเขารู้และมารุกราน จากคนที่เคยคิดว่าตัวเองเป็นเมียหลวงกลับกลายเป็นเมียน้อย รุ้งยอมหย่ากับเขาทั้งที่รู้ตัวว่ากำลังจะมีลูก ส่วนสามีของรุ้งก็ใช่ว่าจะมีแค่ภรรยาเก่าเท่านั้น แต่ก็ยังคงมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงอื่นอีก เมื่อผู้หญิงคนนั้นแสดงตัวว่าเป็นเมียอีกคนกับรุ้ง และลุงก็ตั้งคำถามว่า ไม่มีทะเบียนสมรส และจะเอาอะไรมาอ้างว่าเป็นเมีย คำตอบของผู้หญิงคนนั้นก็คือ ก็ไม่มีทะเบียนสมรสเหมือนกัน มันก็ไม่ใช่เมียเหมือนกัน รุ้งจึงตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ไม่สนใจคำว่าทะเบียนสมรสอีกต่อไป ยอมจดทะเบียนหย่าขอแค่ค่าเลี้ยงดูลูกจากสามีทุกเดือน และมีข้อแม้ว่าเขาจะต้องส่งเงินให้ถึงมือของเธอทุกครั้ง โดยให้เหตุผลว่าเพื่อจะได้มาพบหน้าลูก จากคนที่อยู่เฉยๆ ไม่มีสิ่งยึดเหนี่ยวอะไร ไม่มีแม้แต่ทะเบียนสมรสอยู่ในมือ แต่รุ้งกลับเป็นคนที่ผู้หญิงทุกคนของสามีกลัว ว่าเขาจะกลับมาหาเธอ เพราะสิ่งที่เธอมีมากกว่าทะเบียนสมรสก็คือความรัก ติดตามชมกันได้ว่าผู้หญิงสองคนที่มีรักเดียวเหมือนกัน เธอทั้งคู่จะเลือกเส้นทางไหนให้กับชีวิตและครอบครัว พบกับซีรีส์รักที่สร้างจากเรื่องจริง Club Friday The Series 14 Love and Belief ความรักกับความเชื่อ ตอนทะเบียนสมรส ทุกวันศุกร์เวลา 21:15 น.ทางช่องวัน 31 ออกอากาศตอนแรก วันศุกร์ที่ 23 กันยายนค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ก็ช่วยกด Subscribe และกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย